ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้เราก็จะมา วิเคราะห์ ตัวละครใหม่ที่จะมาในวันพรุ่งนี้นะครับตอนเวลาเที่ยง นาฬิกานะครับ ก็มีทั้งหมดสองตัวนะครับ มีก็ มี วีวีครับ วีวีกับกาลูนะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็จะ เป็นเปรูนะครับ นี่เลยครับเปรู โมเดลอย่างสวยครับทุกคน เราก็มาพบกับในเพจ One Piece Bounty Rush นะครับทุกคน เพจนี้เลยนะครับก็สามารถมาดูได้นะครับทุกคน ก็เราต้องไปเริ่มกัน ที่ ของ วีวีกับกาลูนะครับ ก็จะมาวิเคราะห์ สกิลกันนะครับ มันผมว่าตัวนี้มันแบบ ฟื้นฟูเลือด ทุกๆครั้งนะครับแบบ ไม่รู้เวลาเท่าไหร่นะครับ ตอนที่นกเออไอกาลูนี่มันกินน้ำนะครับดูดิครับทุกคน แล้วก็ดึงธงแล้วก็จะได้เลือดด้วยผมคิดว่านะครับ แต่ฆ่าแล้วไม่ได้เลือดนะครับสายวิ่งมันเป็นสายวิ่งสีแดงนะครับทุกคน สกิลที่หนึ่งก็จะสร้างวงกว้างนะครับทุกคน แบบพุ่งไปข้างหน้าแล้วก็ สร้างวงกว้าง นี่น่าจะเป็นสกิลติดตัวนะครับแบบกินน้ำแล้วก็เพิ่มเลือด นี่สกิลที่สองเป็นการชาร์จนะครับทุกคนผมคิดว่าการชาร์จแล้วพุ่งเข้าไป หาศัตรูนะครับ ก็มาตัวที่สองกันเลยนะครับทุกคน ตัวที่สองก็เป็นเปรูนะครับ กดกลับก่อนครับ ผมว่าเปรูเปรูนี่โคตรเท่ครับทุกคนเนี่ยตัวนี้ครับ นี่สกิลของกาลูก็ไปดูกันนะครับทุกคน เอาใหม่เอาใหม่ครับทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย ดูใหม่ อุ้ยชักดาบด้วยครับทุกคนเท่มากเลยครับตัวนี้ ฟันประมาณสามฮิตนะครับ ฟันสามทีนะครับ นี่สกิลที่หนึ่งเป็นการชาร์จนะครับ แล้วก็ยิง ปืนกลนะครับทุกคน แล้วก็ ฆ่าแล้วน่าจะได้เลือดด้วยนะครับทุกคนได้ไม่ได้เลือดด้วย นั่นนะครับ ได้เลือด เลือดจะได้เลือดจะเป็นสีเขียวครับทุกคน เท่จัดนะครับทุกคน นี่สกิลที่สองเป็นการพุ่งนะครับทุกคน พุ่งแล้วก็สังหารศัตรูนะครับ คลิปนี้ก็ ต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ไว้รอ ข้อมูลเปิดเผยในวันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะครับทุกคน พรุ่งนี้ตอนเที่ยง ตัวละครสองตัวนี้จะมานะครับทุกคน นี่ตัวนี้เลยวีวีกับกาลูแล้วก็เปรูนะครับ อ่า ก็ที่ผมหาข้อมูลได้ก็ที่เพจนี้เลยนะครับ เป็นเพจ ของ เพจทางการของไทยแลนด์นะครับทุกคน เพจ One Piece Bounty Rush ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผม เออ ให้ผมด้วยนะครับ ก็กลับ สวัสดีทุกคน ก็ลาด้วยนะครับ คลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ